อ่ะเชิญจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญานันท์ตุจันทร์นะคะ ชื่อเล่นโอค่ะ มาจากปราจีนบุรีนะคะ ทีมงานของพี่โยนะคะมงคลสำเร็จกิจ จริงๆที่หนูประทับใจงาดำก็คือไม่ได้อยากกินนะคะ มีคนไปแนะนำจริงๆก็คือพี่อโนไทยชิงชัยนะคะ ลองกินก่อนแล้วค่อยมามาดูตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆหนูอ่ะเป็นคนที่ว่าปวดหัวนะคะ ปวดหัวบ่อย กินยาวันหนึ่งเป็นสิบเม็ดอย่างเงี้ย แต่กินแล้วก็ไม่หายนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่ามันเป็นโรคปวดหัว มันเป็นโรคปวดหัวที่ว่า มันไม่ใช่ไมเกรนนะคะ แล้วมันก็ไม่มียารักษา หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ก็ก็ยอมกินยาเป็นเป็นสิบเม็ดแบบนั้น แล้วมันก็ไม่ได้หาย แล้วก็ไม่ได้ทุเลานะคะ แล้วก็ แต่อยู่ดีมันหายไปเองนะคะ แล้วก็เมื่อ ปีที่แล้วนะคะ ปลายปีที่แล้วมันเริ่มเป็นอีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้มาตลอด พอพี่อโนไทยไปแนะนำ งาดำนะคะ ก็กินงาดำได้เช้าสองเย็นสองนะคะ ประมาณสักห้าวันเอง มันไม่ได้หลายวันเลยอะค่ะ จากที่ตื่นมาแล้วคือฉันต้องนอนก่อนนะประมาณสักสิบนาทีแล้วฉันค่อยลุกเพราะว่าลุกไม่ได้ค่ะ มันเออพอหลังจากประมาณวันที่หกที่เจ็ดไปแล้วนะคะ ก็ เออทำไมมันไม่เป็นอะไรอะแล้วก็ไม่หน้ามืดไม่อะไรก็คือลุกมาได้ปกติตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ ไม่มีอาการหน้ามืดไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ต้องกินยาพารานะคะ แล้วก็จากที่เป็นเคยประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็คือได้ผ่าตัดขา ก็ไม่ได้ขับรถมาช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าแฟนบอกว่าอันตราย ปกติขับรถออกต่างจังหวัดจะผัดกันขับบ่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากอุบัติเหตุมาก็คือ มันเป็นช่วงเข่าเป็นสะบ้าค่ะ มัน ผ่าตัดจัดกระดูกนะคะ ก็เลยไม่ให้จับรถเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกวันนี้ขับรถเองได้ปกติค่ะ แล้วก็วันนี้สามีก็ปล่อยมาเลยนะคะ <laughs> ก็คือจะไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลย
โอเคครับขอบคุณครับครับผมได้เลย
ขอบคุณค่ะ